โอเคครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมอาริฟีนกับเกมมือถือที่อยากจะพามารู้จักกันครับเกมนี้เพิ่งเปิดบริการในไทยได้ไม่นานนี่เองครับนั่นก็คือเกม Rogue Life ครับผมเป็นเกมมือถือแนว Shooting RPG นะครับที่เราสามารถควบคุมตัวละครได้มากถึง 12 อาชีพกันเลยทีเดียวเกมนี้เราจะรับบทเป็นนักรบครับที่ต้องคอยดูแลบ้านเมืองจากการรุกรานของ monster นั่นเองครับทำให้บ้านเมืองเราสงบสุขนั่นแหละนะ ถึงแม้เกมนี้จะเป็นเกมในมือถือนะครับแต่ว่าฉากและภาพของเกมสวยงามมากเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังตามเทศกาลด้วยนะฮะนี่ไง โคมไฟตรุษจีนสวยมากเลยฮะโอ้ดูข้างหลัง นี่แหละฮะความน่ารักของเกมมันก็ยังมีอีกจากตัวละครนะฮะชุดสวมใส่นั่นเองครับนี่มีชุดว่ายน้ำ เป็ดน้อยด้วย นี่เราแต่งสู้เลยไหม เรามีเสื้อ หุ่นหิมะหมวกแดงอ๋อนอ ปีกผีเสื้อด้วยนะคุณ <laughs> ด้านหลังบ้านจะเป็นฟาร์มนะครับของแต่ละอย่างนี้สามารถกดได้วันละ3ครั้งครับก็จะได้ item มาอัปเกรดแล้วนะอัปเกรดตัวละครครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือพวกชุดตีบวกอะไรอย่างนี้ครับ ทำให้แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะต่อสู้กับ monster เราจะต้องดูแลบ้านเมืองให้สงบสุข ให้จงได้ จริงๆระบบเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ผมขอแนะนำสัก3ระบบแล้วกันนะครับที่น่าสนใจเดี๋ยวขอ แต่งตัวเหมือนเดิมก่อน โอเค ไปอย่างแรกด้วยระบบของการประจนภัยแล้วกันนะครับ สำหรับการประจนภัยอันนี้ ยิ่งผ่านด่านยิ่งตื่นเต้นครับเล่นเพลินๆนะเพราะว่ายิ่งลึกไปเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะฮะแล้วก็มี skill อลังการงานสร้างรอเราอยู่จาก monster นะครับ จะว่าไป ลองไปลุยด่านธรรมดากันสักด่านแล้วกันเนาะ ใช้เป็นขนมปังนะครับเสบียงในการเดินทางของ นักรบครับผม ขนมปังนี้ก็จะรีของมันอยู่แล้วนะครับตราบใดที่ยังไม่เต็มนะฮะ เล่นได้เรื่อยๆเลยครับ แถบด้านบนจะเป็นแถบเวลานะครับสีฟ้าเวลาที่เหลืออยู่ครับแล้วก็มีเงินนะฮะมีดาวนะฮะทางซ้ายมือจะเป็นตัวละครนะครับ สีเขียวเป็นแถบเลือดนะครับส่วนข้างๆเป็นวงๆอันนี้จะเป็นแถบท่าไม้ตายครับถ้าครบแล้วจะเป็นเปลวไฟเนี่ยอย่างนี้ก็สามารถที่จะกดใช้ได้นั่นเองส่วนด้านล่างนี้จะเป็นของ VIP ขั้น3นะครับก็คือการทำให้มันกดอันติได้ด้วยตัวเองกดท่าไม้ตายด้วยตัวเองนั่นเองครับ ผมไม่แน่ใจว่าคอมโบจะมีผลกับการชาร์จเกตไม้ตายเปล่านะ ผ่านด่านแล้ว ด่านนี้ง่ายหน่อยนะครับ เพราะเป็นช่วงแรกๆแล้วนะ3ดาวครับดาวแรกได้จากการปราบบอสนะครับผมดาวที่2ก็เคลียร์ก่อน20วินาทีนะครับส่วนอันสุดท้ายดาวที่3ได้จากการไม่โดนโจมตีเกิน3ครั้งนะครับ ถ้า3ครั้งนี่เรียบร้อยเลยนะ แน่จบดันก็จะมีของสุ่มให้เราด้วยนะครับเมื่อกี้ถือว่าดวงดีได้ขวดยาด้วย ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ จริงๆจบด่านมา ถ้าได้3ดาวครบทุกด่าน6ด่านก็เอาไปแลกของได้ด้านบนนะครับตรงนี้ลีฟีนแลกไปแล้วนะฮะ ส่วนด้านล่างครับถ้าลงซ้ำเนี่ยก็สามารถที่จะกดกล่องเพื่อเอาของได้เช่นกันนะครับก็จะได้เงินกับเพชรถ้าจะไม่ผิดนะฮะ อันนี้ มีตัวเล่นเร็วนะนะคุณ วิ่งปลื้ดวิ่งปลื้ดเลยลองดูไหมอ่ะเดี๋ยวพาตะลุยด่านอะไรดี ด่าน12แล้วกัน ตัวเล่นรัว โชว์ นี่ มาเป็น The Flash กระจุยกระจาย ชอบมากนะอันเนี้ยโอ้โห stage clear กันไป3ดาวแบบ easy easy <laughs> รับของกันไปนะครับ โอเค หลังจาก ประจนภัยไปแล้วเนี่ยมาพักเหนื่อยกับ quest ประจำวันกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับ quest ประจำวันก็แวะเข้ามาได้ทางนี้ได้เลยครับกดที่ท้าทายนะฮะแล้วก็เลือก quest ครับแต่เสียดายเลยฟีนเล่นจบไปแล้วนะของวันนี้มันรีทุกๆเที่ยงคืนนะครับ quest ประจำวันจริงๆมีอยู่หลายแบบมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้คนการส่งของนะฮะช่วยคุ้มกัน NPC หรือปราบบอสก็มีนะบอสตัวใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าเราทำสำเร็จนะครับแต่ละ quest ก็จะมีของเป็นรางวัลตอบแทนให้เราทุก quest เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของไว้อัปเกรดตัวละครนั่นแหละครับ ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็มีช่องมิติตรงนี้ด้วยนะครับลงได้วันละ3ครั้งฮะยิ่งผ่านด่านลึกๆข้างบนเนี่ยก็ยิ่งดีครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ของ4ดาว เยอะขึ้นนั่นเอง ส่วนข้างล่างก็เหมือนเดิมครับลงครบก็จะเปิดกล่องเจ้านี้ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นตามตัวละครนะฮะอย่างตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับน่าจะเป็นคิดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ตัวนี้ก็ยังไม่มีเช่นกันอ๋อนี่น่าจะเป็นคิดอันนี้น่าจะชิโอเมะมั้งเดี๋ยวไปดูตัวละครที่12ตัวภายหลังจากนี้แล้วกันเนาะ ถ้ายัง ท้าทายไม่พอนะครับก็ขอแนะนำโหมดนี้เลย PVP หรือการประลองนั่นเองนะครับ สำหรับโหมดนี้นี่เล่นได้สูงสุด 24 คนเลยครับในด่าน นั่นก็คือแบ่งฝั่งละ 12 นั่นเองครับ 12 ก็เป็น 12 อาชีพที่ว่าของเกมเลยเนาะ ไป ถ้าเราไม่พอใจเราสู้ไม่ไหวก็สามารถที่จะรอ 10 นาทีหรือใช้เพชรก็ได้นะครับเพื่อจะรีคู่ต่อสู้ใหม่ กดท้าทายไปเลย คะแนนด้านล่างจะเป็นคะแนนพลังครับยิ่งเยอะยิ่งดี แสดงว่าเก่งว่างั้นเถอะ เมื่อกี้ก็ถือว่าสูสีนะครับ แต่เขาเหมือนจะน้อยกว่าเรานิดหน่อย แต่เอาจริงแล้วเนี่ยคะแนนน้อยกว่าก็ใช่ว่าเราจะชนะ เสมอไปนะครับอยู่ที่จังหวะในเกมจังหวะหลบหลีกของตัวละครด้วยครับ ว่าจะหลบหลีกได้หรือเปล่า อ๋อชนะนะครับ ชนะก็ได้ของรางวัลไปครับได้เป็น เหรียญแล้วก็เงิน ตอนจบเกมนั่นเองแล้วก็ได้แต้มด้วยนะครับ เพื่อที่จะ อัพไปในลีกต่อไปนี่ไงแบ่งเป็นลีกตอนนี้เลฟีนอยู่ที่ ลีกนักรบนะครับแต้มตั้งแต่600ถึง800หลังจากจบก็จะได้ของรางวัลด้วยเห็นไหมประจำสัปดาห์ เพราะฉะนั้นยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับจะได้เพชรมาเปิดหาของต่อไป เมื่อกี้เราได้เหรียญมานะครับเหรียญนี่ มาซื้อของได้นะฮะ ที่พอค้ามาในจอนะครับผมเมื่อกี้เราเก็บขยะได้ก็เลยขายได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะซื้อเป็นยามาอัปเกรดตัวละครแทนนะ นี่สอยหมดเลยนะฮะ ก็พ่อค้าจะรีของทุกๆ6ชั่วโมงครับ เที่ยงคืน6โมงเช้านะฮะเที่ยงวันแล้วก็6โมงเย็นนะมีคนนอนกลนด้วยอันนี้เป็นของในบ้านนะครับก็สามารถกดได้ครับอย่างละ3ครั้งต่อวันนะมีคัมภีร์ครับคัมภีร์อันนี้เนี่ยจะเป็นบัฟนั่นเองในการลงดันครับมีขนมปังด้วยกรณีขนมปังหมดนะมีขวดยาตรงนี้นะฮะ เยอะมากเลยครับ สำหรับ ส่วนของบ้านเรานั่นเอง อ๋อเมื่อกี้ลืมไป ทักทายสัก12อาชีพสักหน่อยนะครับ ทุกคนในเกมจะได้3ตัวเริ่มแรกอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี อาร์เธอร์นะครับก็ดาบโล่เนาะ แล้วก็มีขานนะครับขานนี่จะเป็นตัวขว้างขวานนะฮะสุดท้ายจะเป็นโจรตัวนี้เป็นนักเวทน้ำแข็งครับผม3ตัวนี้จะได้เริ่มแรกอยู่แล้วนะส่วนตัวที่เหลือ ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเคลียร์ quest ครับอย่างอันนี้ก็ต้องเคลียร์ chapter 24 ถึงจะจ้างได้ หรือจะใช้เพชรจ้างทันทีก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องรอเคลียร์นะ ก็จะมีแม็กซี่นะฮะตรงนี้เรามีอยู่แล้วนะครับมีเมอร์ลินมีวินเซนต์นะครับ มีโรบิน นะซินเวอร์มาเป็นห้างของแล้วโรบินสันนะชิโยเมะนะฮะอ๋อนี่ไงเมื่อกี้ชิโยเมะเนาะตัวเราขาดแล้วก็คิดนี่จะเป็นผมขาวๆหน่อยนะครับ สุดท้ายมาเป็นเมอร์ลินมาเป็นเฮเลนครับเมอร์ลินคนละตัวกันนี่เมอร์ลินอยู่นี่นะฮะเวทเหมือนกันเวทไฟกับเวทน้ำแข็ง ก็สามารถดูรายละเอียดจากตัวละครตัวนั้นๆได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตามนี้นี่เอง ดูแล้วน่าสนุกไหมครับ แวะมาเล่นด้วยกันได้นะครับตอนนี้ก็โหลดฟรีได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วครับลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับแวะมาเล่นด้วยกันนะฮะเซิร์ฟไทยเอาไว้เจอกันในเกม ลืมไปก่อนอื่นต้องเปิดสักหน่อยละกันสักรอบสองรอบนะฮะ รอเพชรเปิดตอนถ่ายทอดสดนานแล้วปึ๊บปั๊บแต่ละพี่ยังไม่เคยเปิดได้5ดาวสักทีนะอันนี้ก็จะเป็น3ดาวนะครับถ้าเปิด10ชิ้นมันจะการันตี4ดาวชิ้นหนึ่งครับผม ดึง โอ้มีกบชมพูด้วย ดึง ที่น่าลุ้นคือ4ดาวเราจะได้อะไรครับปึ๊บปั๊บชึบปั๊บมาเป็นโอ้เป็น หมวกไม่สิเป็นดวงตามากกว่านะอันนั้น นี่ถ้าเรากดมาครบ5ครั้งเราก็จะได้5ดาว4ชิ้นทันทีจากข้างล่างนะครับนี่ฮะ โอเค น่าจะพอแล้วครับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ต้องแวะไปซุ่มซ้อมอัป เกรดตัวละครให้แข็งแกร่งมากกว่านี้ ยังไงเลยพี่ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ